ชุดที่สอง กำลังขึ้นฐานอีก3บังพี่น้อง
ไปทีมงานเทียบใจดินทีมงานใจร่องออกไปตากแดดเผาเงินผุดไป ไปหานอนตากแดดเผาเงินพูด ถอดเสื้อตากแดดนอนปัดพลังกันเลยวะตากเอาเงินไหม ขออนุญาตเบา จังไหนครับ โต้งน้อยลอยลม
ตอนนี้เอาขึ้นฐานอยู่ครับรออีกบังหนึ่งครับ
แก้บนอีปู
3บัง
เอา
ชุดละ3บังพี่น้อง
บ่แม่นตกหน่อยลูกผสมแล้วก็เบิดหมู่16ครับ อันขี่รถระวังให้เด้อพี่น้อง ครับ อันขี่รถระวังแน่ ขึ้นเลยครับขึ้นเลยโอเคครับครบ3แล้วนะครับ หลวงตาโมครับผมบังซ้ายสุดครับ
ครับ กำลังเริ่ม สิจุดบังแรกครับบังความมือสุด
A41 พี่เลี้ยงฝ่าวเนี่ยครับฝ่าวเนี่ยพี่เลี้ยงเอ้ยพี่เลี้ยงจ๋า จะเป็นทหารสั่ง รอกับรอโพดนะครับหักนะครับขออนุญาตครับขออนุญาตพี่เลี้ยงคนสุดท้ายก้าวถอยหลังลงจากฐาน บอกผ่านแม่นางน้อยธรณีเจ้าที่เจ้าทาง ทีมงาน เทพหลอกลวง บวกเทพใจบิน นำบังไฟเขารวมประเพณี
จุดเป็นที่เรียบร้อยครับ
ห้อยโชคห้อยหมาน ทำการจุดที่นั่นเป็นที่เรียบร้อย เธอมาเพื่อหลอกหรือเธอมาเพื่ออะไร เทพหลอกลวง ควันมุดเข้าไปในท้องบัง ไปลูกไป ไปลูกไปลูกไปลูกไปดันไปลูกดันไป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  สีหลอกจากของหรือสีหลอกคนอื่น ฮะ เทพหลอกลวง บอกไปที่แตงไปต้องเลือกไปแตงไว้ด้วยทันเด้อ ไว้ สมบูรณ์ทุกอย่าง เริ่มเบรกเริ่มขวาง เบิ่งกันไปรุ่นกันไป
เบาครับเบาอยู่ครับ
เรียกกำกับบังไฟบางนี่เท่าไหร่เนาะ
เบาดีอยู่ครับเนี่ย
ปาด50 80 ขออนุญาตเอาบังไฟบางนี่จนสุดพื้นกันด้วยครับติดต่อ180
โอ้สูงครับ 50 80 โอ้ ตีไผ่ว่า
180 มาเลยบังต่อไปครับนารายเทพ
บังต่อไปเป็นนารายเทพนะครับนารายเทพนะครับและตามด้วยหลวงตาโม นารายเทพบังไหนวะเนี่ยเอา
เดี๋ยวก่อนประสานงานก่อน
ครับ ครับผม
เอา เป็นเอาบางใดก่อน
ไอ้บังไหน บังกลางตัวนี้มันมีอยู่สองบังบังไหนบังสังกะสีบ่
นะ นารายเทพบางกลางครับบางกลาง
บังสังกะสี แต่ว่า
นารายเทพนะครับ A36
เป็นนารายณ์เทพครับบังตรงกลางครับเนี่ย
นารายเทพบวกคนหากินหมาน
ครับบังนั่นแหละครับครับผมขอบคุณครับ
ตามด้วยหลวงตาโม มา เอาพร้อมขึ้นสลาลา นารายเทพหรือเทพคอลอเดินทางจากข้อสยามนำบังไฟเข้าวัดจำปามณีบ้านเบิดปี 2568ขอให้โชคขอให้หมาน
จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ทำการจุดชนวนเป็นที่เรียบร้อย นารายเทพบวกคนหากินหมาน วันบทเข้าไปในทองบังไปลูก
โอ้
ไป
โอ้
อย่าหยุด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 ได
ไปได้ครับไปได้ครับ มาครับไป้โนนารายเลยบัดนี้ ไปทั้งบ้านเจ้าของ
มาบังเดียวทนทนหน้าไร่เทพ
มาบ่นั่นเจ้าของครับ
วันนี้มาบังเดียวทนทน
มาพี่น้องครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จ
ว่าใน 155
โยกลูกโยก เวอร์ชันใหม่นะไรเทพมาแล้ว
พี่น้อง
เมื่อวานนี้ก็
ยังเผาอยู่ครับ
เสมอตัว เสมอตัว อ่ะ บังอยู่บนฐานเตรียมความพร้อมไว้นะครับเรียบร้อยแล้ว
โอ้พี่น้องยัง
หลวงตาโม หลวงตาโมมีความพร้อมขอต้องเขียวมาเลยนะครับหลวงตาโม
อันว่างหางได้
หลวงตาโม
สามขึ้นนะเนี่ย
บังบนฐาน
อย่าดันลงเหรอ เนาะ
ปล่อยควันมันปล่อยควันได้หลาย
ปล่อยควันมันสิเย็นเนาะ
ครับ สูงแล้วนี่ สูง เบ้าตัวนี้สูงแน่
หางเบา
พี่น้องเอ้ย
อะไรเดีย
เบาดีเบาดี
เบาดี หลวงตาโมขอให้โชคดีครับ หลวงตาโมเบอร์41
หลวงตาโม
A41
จุดคำนวณเป็นที่เรียบร้อย
นารายเทพ ยังเบาต่อไป บนฟ้าครับนารายเทพ หลวงตาโมควันมุดกับประเทศทองบ้าง ไปลูกไป นารายเทพ รอเวลาจริงจากเรดาร์พึก หลวงตาโม หลวงตาโมที่รุ่นแรก หลายตาหลาย
ลีลาสุดยอดเลยครับ
เปรียบ
สุดยอดเลยบางนี้ครับด้านขึ้นครับ
หลวงตาโม นารายเทพ200ผ่านไป
โอ้ นารายเทพ200ผ่านไปครับ
หลวงตาโม
บ่สูงครับพี่น้องขึ้นได้แต่
เริ่มเบรกเริ่มขวาง องศาบ่สูงกับหลวงตาโม หลวงตาโม
ค่อยครับ
นารายเทพ
ตาเปล่าครับ
เวลาอยู่กลางอากาศอยู่กับเรดาร์พึกกับเรดาร์นัดคำหวาน ส่วนหลังตาหลวงตาโมอยู่กับเรดาร์ฝอ คอยโยกคอยเคลื่อนครับลดระดับลงมา หลวงตาโม นี่เด้อในช่องแจ้งที่ใสครับหลวงตาโม โยกเคลื่อนลดระดับลงมาเรื่อยๆ นารายเทพยังทำเวลาอยู่เลยครับ ยังทำเวลา แบบกระทบ
ต่ำลงมาแล้วครับ
นารายเทพลงว่าพื้นแล้วเวลา255
255ครับนารายเทพ
255โม ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับหลวงตาโม หลวงตาโม หลวงตาโมเวลาตอนนี้105 วิก็ได้
หลวงตาโม
คุณโตขออนุญาตนิดนึงครับไปจี้สิบว่าเราว่านังเบิงจะเล่นแล้ว เอาบังไฟนะครับปัดไฟหางนะครับ
หลวงตาโมเด้อห่างไปไม่ประมาณหาวัด
เอาเบือ
หลวงตาโม
เอาเบือเอาเบือ
ยังทำเวลาอยู่ครับ
เอาเบือไปที่รถ
หลวงตาโมจาก
เป็นขาแล้ว เอาเบือปัดไป
เวลา
ไม่ต้องสนใจเลย
หลวงตาโม เวลา130 วินาที